เบิ่งในกินน้ำเบิดอืม
เครื่องเดียวหันอิ่ม
สะ
กูก็คิดได้คือกันนี่นะ
หลุงอย่าเถียงกูนะจะนักกูตีอ่ะ อืม อ่ากินน้อยเดียวอืม
มันก็ซ้ำนี่แหละ
อืม
ไม่ได้เพิ่นบอกกินข้าวหัน
อืม
กินแต่น้ำ
อืม บัดดีก่อน
อ๋อ
ลืม <laughs> ข้าตะพิษกัน สวัสดีจ้า พวกพี่หลาพาพากินคนลาดสาวพื้นนี่พี่น้อง
หนุ่มนภาพพ่อหนองคำดาครับพี่น้อง เขามากกับพิษกันด้วยเมื่อไหร่พิษกันมันได้กินข้าวบ่แซ่บบ่แซ่บ วันนี้กินข้าวกับเจียวไข่พี่น้อง ตำบักหุ่งเมียเป็นคนเฮ็ด
ทอดไข่แต่มาหุง อืม แซ่บอืมขอบคุณ
อืมมันทอดไข่คือแซ่บครับ แต่ก่อนทอดคือบ่แซ่บจ้างเฮ็ดจะแล้วอยู่ มันคือแซ่บนัวๆมันบ่พูด
แก้ทีหลังใจ ให้ช่วยนะ อยากกินอาหารญี่ปุ่น
อืมกินยี่ห้ำยังกินบ่
บอก กันนะกินอาหารญี่ปุ่น อืม
นอกกับโต๊ะกับกูเบิ่งข้างนอก กินอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่น อืมเด้นี่ ยี่อีสานเนี่ย อาหารอีสานอร่อยที่สุด อาหารญี่ปุ่นน่ะมันเป็นของเมืองนอกเมืองหน้าคนรวยเขากิน อืมด้วยมันมากินของเขาเหรอ
อืม เย็บอาหารนะ
คือมันติดหัว
อืม ก็เห็นเฮียอยู่เขาต้องเอาเข้าติดตัว
สาดกระบอกมาปู
อืม อืมแซ่บ ประกาศขายผัวพี่น้อง เจ้าของก็จะขายจ้ะ
คลายจัง
หืม
คลายจัง
แต่เจ้าของเล่นแต่เกมแล้วเขาก็จะขายเจ้าของออกบ่มีประโยชน์
โย่ ยิงเกมเรียกบ้างกระเทบแห้งอ่ะ
เฮ็ดจัง
ซักพานเลยตากพานเลย
ซักผ้าซื่อ
เขาก็แบ่งเบาภาระเจ้าของกันดี
ๆหือ
ผ้าบ่ต้องซักเขาซักให้แล้ว
หือ
ตากก็ตากเองซักก็ซักเอง
หือ กลางคืนมากเขานอนบ่หลับเนี่ย
อีจังนอนบ่หลับ
นอนบ่หลับแล้วคงจะขอยิงโจรอยู่บ้านอิสราเอล
เมื่อคืนนี่ห้าทุ่มเขาก็นอนเลยเด้เพิ่นก็เบิ่งหนังกวนเขาอยู่จิ้วเจ้าจิ้วเจ้าอยู่ หืม จะหน่อยแหละแม่แม่แต่แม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 ่กับหมาหน่อยเพิ่น อ๋อ
ก็ที่ไผที่มัน
มันขึ้นเขาก็นอนหาทุ่มเขาจากนอน เบิ่งหนังไปมันก็มาตาลับ
ก็สร้างตัว ก็เจ้าของดินซุมื้อ มีแต่มื้อนี้กับมื้อวานนี่เจ้าของบ่เล่น แต่ละเทื่อเล่นจอด
เราไปเริ่มแรก
แต่ละเทื่อเจ้าของเล่นจนฮอดหกโมงเช้า
ถ้าเบิ่งเริ่มแรก จะนอนไว้
อือฮึ บ่เทื่อหัวมึงหรอก อืม ขายออก สองพันห้า บ่มีประโยชน์
อืม
ผู้ใดอยากไมเกรนขึ้นกะ มาซื้อเอาไปโหลด มันไปแล้วเห็นบ่มันไปมันไปไปเล่นเกม นอนก็บ่หลับเด้ได้ยินเสียงเกมเปิงปังเปิงปังอยู่ อืม กูจะขายออก สองพันห้า ผู้ใดอยากได้ทักอินบ็อกซ์
ไทยแหละกับ คล้ายกับไปไทยมากคือเก่า
บ่พอที่ไทยดอกกูก็ไปมีผัวใหม่ มันเข้าห้องไปเล่นเกมไม่ได้เห็นบ่ เข้าห้องไปเล่นเกมแล้ว ฮัลโหลจ้า กินข้าวจ้าอ้าย กินกับตำบักหุ่งทอดไข่ แม่น โอ๊ย มันกินน้ำนิดเดียวมันก็เข้าไปเล่นเกม น้องก็เลยโอกาสโทรหา อ้ายน้องอยากกินอาหารญี่ปุ่น ตายบ่มีเงินจั่งใดเมียจะบอกรวยๆอ้ายจะก็เอาเงินเมียจะมาให้ข้อยติล่ะ ตอนคุยกันใหม่ๆอยากได้อิหยังอ้ายก็ซื้อให้ซื้อให้ คันเจ้าบ่โอนเงินมาข้อยไปกินอาหารญี่ปุ่นข้อยสิเอาเรื่องนี้ไปบอกเมียเจ้า บ่ได้ขู่ เว้าอีหลี สามพันห้า ไวไวโลด ไปกินอาหารญี่ปุ่น ไปกินอาหารญี่ปุ่นเด้อ มีเงินอยู่ ไปแล้วพี่น้อง จั่งซี้ล่ะคนฉลาด ไผบอกให้ผัวเพิ่นมาติดเราเองเหรอ เราก็เอาเงินของเพิ่นมาเลี้ยงผัวเราบัดนี้ เก๋ๆ ไปก่อน ไปกินอาหารญี่ปุ่น โอ้ ไปแล้วเด้อ